ค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะ คือฮุ้งทำงานธุรกิจเกี่ยวกับประกันชีวิตนะคะ ประมาณ คือทำมานานแล้วก็หยุดไปประมาณ6ปี แล้วก็กลับมาทำอยู่2ปีหลัง2ปีหลังที่เรากลับมาทำเนี่ยนะคะคือแม่จะไม่สบายป่วยบ่อยอ่ะเขาเข้าออกโรงพยาบาลจนเราทำงานไม่ค่อยได้ทำงาน แล้วก็ที่พอทราบข่าวกันที่พี่น้องพอทราบที่ว่าแม่ฮุ้งเป็นมะเร็ง ตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาฮุ้งก็ไม่ทำงานตั้ง4เดือน4เดือนเนี่ยคืองานเราเนี่ยมันผูกกับตัวเลข งานธุรกิจฝ่ายขายเนี่ยตัวเลขมันมีความสำคัญในการเลื่อนตำแหน่งหรือปลดตำแหน่งลงนะคะ และตัวเราเนี่ยไม่ได้ทำงาน4เดือน ผลผลิตงานที่ออกมา ถ้าถามแล้วมันดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ผ่านโควต้าดีมากนะคะ แต่บริษัทก็ยังจ่ายเงินให้เราปกติ ประมาณเมื่อประมาณเดือนที่ ประมาณเดือนที่แล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าฮุ้งไปเสนอลูกค้ารายหนึ่ง จริงๆอ่ะฮุ้งเสนอมาประมาณ2เดือนแล้วทุนประกัน100 ล้าน นะคะ คือเจ้านายบอกว่ายังไม่เคยมีใครทำทุนประกันขนาดนี้ในบริษัท เราก็อยากทำมันเหมือนจุดไฟเราอยากทำเพราะเราเชื่อว่าเรามีพระเจ้า แล้วก็เราก็เชื่ออาจารย์ปาอาจารย์ปาบอกว่าธุรกิจเศรษฐกิจ พี่น้องจะได้ยินมากๆ เพราะว่าฮุ้งเนี่ยจะเป็นคนช่างถาม เวลาฮุ้งไปซื้อของใครหรือเจอใครมักจะถามลูกค้าหรือคนขายว่าเป็นยังไงขายดีไหมเศรษฐกิจเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเลยขายไม่ดีแย่มากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนที่คิดบวกและพูดบวก เวลาใครพูดลบคิดไม่ดีเนี่ยเราจะเดินออกห่าง คือจะไม่ชอบคุยอะไรเรื่องลบๆ หรือคุยอะไรแล้วปวดหัวเยอะมาก จะไม่ชอบจะเดินออก แต่ถ้าใครพูดแย่หรือเศรษฐกิจไม่ดีเราก็มักจะบอกว่าจริง ๆ เศรษฐกิจไม่ดีมันไม่ได้เกี่ยวนะคะอยู่ที่เราขยัน และยิ่งเราเป็นลูกเป็นคริสเตียนด้วยกันเนี่ยเราต้องมีความเชื่อ คือฮุ้งเนี่ยเป็นคนที่เชื่ออยู่แล้ว ไม่ว่าเจ้านายให้อะไรมาให้ทำอะไรตัวเลขหรือผลงานเนี่ย คือจะไม่เคยบอกเลยว่าทำไม่ได้ บอกว่าได้ เชื่อ และเพื่อนที่อยู่ใกล้ตัวจะรู้ว่าฮุ้งเป็นคนที่ positive มาก บวกมากๆ คือค่อนข้างจะไม่ชอบคนที่พูดลบ เพราะรู้ว่าถ้าเราพูดลบปุ๊บเนี่ยสิ่งนั้นสิ่งแรกที่เราจะได้ก็คือเรื่องลบๆ แต่ถ้าเราพูดบวกนะคะมันจะจูนเข้าไปในสมองเลยว่าเราได้ แล้วยิ่งเราเป็นลูกพระเจ้า เสร็จแล้วพอเราได้ยินเจ้านายว่ายังไม่มีใครทำเลยว่าที่100 ล้านทุนประกันขนาดนี้แล้วเบี้ยขนาดนี้ เราตัดสินใจไปเสนอลูกค้ารายหนึ่ง จริง ๆ เป็นลูกค้าที่แบบว่าก็สนิทแล้วก็คุยกันมาหลายครั้งนะคะ ก็ทำมาเรื่อยๆ แต่ว่าวันนั้นพอคุยปั๊บเราก็ไปเสนอลูกค้า ก่อนที่เราจะเสนอลูกค้าคืนนั้นน่ะเราอธิษฐานพระเจ้า พระเจ้าแบบคือลูกอ่ะแบบไม่ได้ทำงานมาตั้ง4เดือน แล้วก็ผลผลิตน่ะโควต้าลูกก็ไม่ผ่านบริษัท แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้เสียหายถึงขนาดปลดลดตำแหน่งเนื่องจากเรามีเครดิตในการงานอยู่แล้ว เจ้านายเขาก็นั่นเราก็อธิษฐานพระเจ้าว่าเราอยากปลดภาระต่างๆนะคะ เราอยากจะสบายขึ้นปลดภาระเพื่อมีเวลารับใช้ได้ร่วมพันธกิจได้อะไรกับที่โบสถ์มากขึ้นนะคะ ก็อธิษฐานพระเจ้า เชื่อไหมคะ คือมันอัศจรรย์ตรงที่ว่า พอคืนนี้เราอธิษฐานปั๊บเนี่ยเช้าเนี่ยเราไปหาลูกค้าเนี่ยพอดีลูกค้าเขาทำงานเขายุ่งเราก็ไปหาช่วงดึกเราก็ไปคุยกับเขา คุยกันแบบไม่ถึง10 นาทีอ่ะก็ปิดการขายเซ็นเอกสารมาด้วยทุนประกัน100 ล้านเบิกประมาณเกือบ3.5 ล้าน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบคือถ้าคนอยู่ในธุรกิจนี้จะรู้ว่าไม่มีนะคะทุนประกันขนาดนี้แล้วเบี้ยขนาดนี้ที่ขายอย่างมากก็แสนก็เก่งแล้วนะคะตัวพุ่งเองอยู่ธุรกิจนี้มานานรู้ว่าเก็บเบี้ยแสนเก็บเบี้ยแสนนี่คือ มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับบางคนอยู่แล้วนะคะแล้วเราเก็บแล้วเรารู้ว่าเราไม่ใช่เก่งแต่ว่าพระเจ้าอวยพรนะคะเราเชื่อ มีท่าทีที่ถูกต้องนะคะฮุ้งเนี่ยกับพระเจ้าเนี่ย เป็นคนที่ฮุ้งเป็นคนที่กับพระเจ้านี่ฮุ้งสุดจิตสุดใจนะคะ เห็นสุดจิตสุดใจกับพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานพระเจ้าแล้วเราเชื่อว่าลูกพระเจ้าเนี่ยไม่มีอดอยากไม่มียากจนมีแต่ความเราต้องมีความเชื่ออยากให้พี่น้องว่ามีความเชื่อมากๆพูดบวกคิดบวกคิดดีกับทุกคนพูดดีกับทุกคนนะคะจริงใจกับทุกคนและสิ่งนั้นจะกลับมาทวีคูณนะคะแล้วผมจะบอกว่าคืออีกเรื่องหนึ่ง มันอัศจรรย์กว่านั้นเคสขนาดนี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยจากประสบการณ์ที่คนเคยทำธุรกิจนี้จะรู้ว่ามันยากมากตรงไหน คนที่ทำระดับนี้มามักจะมีปัญหาสุขภาพมีเงินแต่สุขภาพไม่พร้อม ก็เราก็ต้องมาตื่นเต้นมาอธิษฐานลุ้นว่าเอ๊ะจะได้ไม่ได้แต่เราไม่มานั่งลุ้นชีวิตเราไม่ได้อยู่กับการลุ้นหรือการเสี่ยงโชคหรือเสี่ยงทายเราคุยกับพระเจ้าพระเจ้า เคสเนี้ยนะคะแล้วพอดีฮุ้งปิดผลงานปิดคุณวุฒิต่างประเทศด้วยนะคะปิดผลคุณวุฒิต่างประเทศ2ประเทศฮุ้งก็อยากติดต่างประเทศด้วยเพราะว่าฮุ้งเนี่ยตอนพอช่วงแม่ไม่สบายเนี่ยเราก็ไปทำงานตัวเลขเราก็ไม่ผ่านที่ใหญ่นั่นเป็นคนชอบท่องเที่ยวต่างประเทศไงฮะก็ช่วงหลังที่แม่ไม่สบายก็ไม่ได้เที่ยวอะไรแล้วเป็นคนแบบคือแบบไม่อยากจะเที่ยวแบบใช้เงินตัวเองอ่ะก็จะใช้เงินจากบริษัทนะคะก็คือทำผลิตได้ก็ปรากฏว่าลูกค้ารายนี้นะคะปกติทุนประกันขนาดเนี้ยในเมืองไทยนะคะธุรกิจประกันชีวิตทุกที่นะคะถ้าเกินธุรกิจเกินถ้าลูกค้าทำเกิน40ล้านนะคะต้องรีไม่มีที่ไหนกล้ารับอย่างตึกเวิลด์เทรดเนี่ยสมมติประกัน1,000 ล้านเนี่ย บริษัทประกันจะไม่รับ1,000 ล้านนะคะเขาจะไปขายรีออกต่างประเทศซึ่งการรีมันต้องใช้เวลาเป็นเดือนเป็นเดือนบางเคสก็เป็น2ปีถ้ามีประวัตินะคะของฮุ้งเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยฮุ้งส่งปรากฏว่าแล้วมันอัศจรรย์หลายๆเรื่องที่พระเจ้าอวยพรมากๆก็คือว่าฮุ้งเองเนี่ยไม่ชอบคือไม่ชอบแข่งขัน โดยนิสัยไม่ชอบแข่งขันเหมือนไปเสี่ยงโชคไปนั่นแล้วก็ ปรากฏว่า วันนั้นมันมีลงแข่งขันมีงานประชุมของบริษัทเขาแข่งขันกันโดยฮุ้งเนี่ยเป็นคนมีสปิริตเพราะว่าไม่อยากให้ลูกน้องรู้สึกว่าโอ้โหเจ้านายเรายังขี้ขลาดเลยไม่กล้านั่นเราก็ออกไปไม่ได้ว่าออกไปเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะชนะได้เงินหรืออะไรนะคะซึ่งเราเนี่ยลงแข่งขันทุกเดือนไม่ได้คิดว่าอะไรเป็นสปิริตในการทำงานถ้าคนทำธุรกิจงานขายจะรู้นะคะเสร็จแล้วปรากฏว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะไม่เคยคิดจะลงแข่งขันคือนิสัยของชาวโลกไงคะคือพอมีงานมีเคสปั๊บรู้ว่ามีเคสเนี่ยทุนประกันเป็นหลายสิบล้านเบี้ยประมาณ1.5 ล้าน นะคะเบี้ยเยอะก็วิ่งออกไปแข่งซึ่งเราก็เห็นทุกเดือนคุณไม่เคยแข่งคุณไม่เคยมีสปิริตวันนี้คุณคิดว่าคุณได้เงินแน่ๆคุณได้เงินแน่ๆแต่อยากบอกพี่น้องว่าเนื่องจากเราเป็นลูกพระเจ้าไงคะ เราลูกพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่นะคะปรากฏวันนั้นเขาไปส่ง1.5 ล้านเขาคิดว่าเขาได้กินเงินก้อนนี้ประมาณ 30,000 บาทอัศจรรย์ตอนบ่ายหุ้งไปส่ง3.5 ล้าน รายขึ้นตัวหุ้งขึ้นอันดับหนึ่งทุกอย่างขึ้นเขานี่น่าเสียแล้วเขาก็ต้องไอ้นี่นะคะตรงนี้แต่เราเนี่ยไม่ได้แข่งขันหรือไม่อิจฉาไม่อะไรยินดีแต่คนตลอดเวลาได้นะคะอยากบอกพี่น้องว่า เราจงชื่นชมยินดีเวลาใครได้ดีเราต้องดีด้วยเราต้องยินดีกับเขาด้วยอย่ามีจิตใจที่เรามองแล้วอะไรหรือจะไปแข่งขันมันเครียดนะคะเวลาแข่งขันกับคนแต่ฮุ้งอยู่กับงานเนี่ยฮุ้งไม่เคยแข่งขันกับใครฮุ้งยินดีกับทุกคนไม่ว่าใครจะอะไรเรายินดีชื่นชมแล้วพระเจ้าก็อวยพรเรามากอย่างอัศจรรย์นะคะอีกทั้งอีกหลายเรื่องและเคสนี้นะคะปกติเนี่ยต้องรีออกต่างประเทศซึ่งมันใช้เวลาเดือนกว่าจะรีกลับมาอนุมัติเนี่ยฮุ้งไม่ติดต่างประเทศเพราะคุณฮุ้งต้องงานเข้าเดือนนี้ให้ได้ปรากฏเคสนี้พอฮุ้งตกไปส่งตอนบ่ายปั๊บนะคะตกตอนเย็นเจ้านายส่งไลน์เข้ามาส่วนตัวบอกว่าฮุ้งอนุมัติแล้วซึ่งเป็นอัศจรรย์ในโลกนี้ไม่มีนะคะทุนประกัน100 ล้านวันเดียวอนุมัติไม่มีค่ะบอกพี่น้องได้เลยถ้าใครอยู่ธุรกิจนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อีกหลายอย่างแล้วก็เคสแล้วก็คุณวุฒิที่เรานอกจากเราได้แข่งขันเราได้รางวัลได้ ได้ไปต่างประเทศ2ประเทศซ้อนนะคะแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือฐานตลาดที่ลูกค้าเนี่ยกำลังจะมีเคสอย่างนี้เข้ามาอีกหนึ่งรายเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเก่งเพราะอยู่ธุรกิจนี้มานานเมื่อก่อนเนี่ยโอเคเราคิดว่าเราเก่งเราแน่เราเจ๋งนะคะแต่จะบอกให้ตอนนี้ฮุ้งทำงานจะบอกพี่น้องทุกคนว่าถ้าในธุรกิจนี้นะคะฮุ้งเป็นคนที่สบายมากเพราะฮุ้งมีพระเจ้าฮุ้งไม่เหนื่อยฮุ้งมีเวลาออกกำลังกายมีเวลารับใช้มีเวลาดูแลตัวเองดูแลแกะส่งลายแกะ ทำทุกอย่างเพื่อพระเจ้านะคะจะบอกพี่น้องว่าเราต้องสุดจิตสุดใจพระเจ้าดูข้างในนะคะไม่ใช่ดูท่าทีภายนอกค่ะขอบคุณค่ะ
แม่น ว้าวนะคะ อะไรก็เป็นไปได้นะคะเห็นไหมคะเพราะว่าเราพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่อัศจรรย์นะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงทำไม่ได้นะคะประทับใจคำพยานพี่ฮุงนะคะแล้วก็นึกถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะคะใน2โครินธ์นะคะบทที่10นะคะข้อ17นะคะบอกว่า ถ้าผู้ใดจะอวดก็จงอวดองค์พระผู้เป็นเจ้าเอเมนไหมคะพี่น้องเพราะว่าคนที่ยกย่องตัวเองไม่เป็นที่นับถือของผู้ใดแต่คนที่น่านับถือนั้นคือคนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยกย่องพี่น้องคะเราจะไม่ยกย่องตัวเองใช่ไหมคะอย่างที่พี่ฮุ้งทำเมื่อกี้นี้คือพี่